องลึกลับนะคะคนลึกลับสวัสดีพี่บุภานะคะผมขอบคุณนะคะไม่สบายยังมาทักทายกันนะครับขอบคุณนะครับผม นะ มีคนนวดนิ้วหรือยังคนลึกลับมีคนนวดนิ้วหรือยังคุณแอล ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะคุณแอลค่ะ ขอบคุณมากค่ะแอลไก่นะคะแอลไก่นะขอบคุณนะคะคุณแอลจ๋า ที่มาให้กำลังใจนะคะคุณแอลเนาะ นะคะเอาแล้วไม่รู้จะตกหรือเปล่านะคะทุกคนวันนี้ นะคะ มืดมาเลยค่ะแล้วลมก็มาแล้วด้วย นี่แหละลมชอบมาแบบเนี้ย ลมก่อนแล้วฝนก็ตกนะคะทุกคน นะคะลมมาก่อนแล้วก็ตกนะคะ ประมาณนี้นะแต่ตกก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ค่ะแต่ลมมาแรงนะคะทุกคน นะ ขอบคุณคุณแอลด้วยนะคะที่มาทักทายนะคะคุณพาพันธ์สวัสดีคนลึกลับนะคะคนลึกลับสวัสดีพี่พัฒนะคะคุณตาน้องสวัสดีคนลึกลับนะคะคุณพัฒก็หายไวๆนะคะน้องคนลึกลับสวัสดีพี่บุปผานะคะคนลึกลับสวัสดีพี่ตานองนะคะคนคุณพัฒกับคุณไก่คุณไก่ นะคะคุณบุปผาสวัสดีคุณแอลนะคะ คนลึกลับก็ให้ heartbeat มานะคะสู้ๆนะจ๊ะคนลึกลับ นะคะ เนาะไม่รู้เขาจะรับเราไว้หรือเปล่าเขาจะให้เราดูแลหรือเปล่าไม่รู้นะคนลึกลับนะสงสัยมีคนดูแลอยู่แล้วแน่นอนนะคะคนลึกลับเนาะ คนลึกอ่าคนขมอำลำจอดไว้นะคะพี่แหม่มขอขอบคุณนะคะคุณกาซ่าขอบคุณมากจากกาซ่าจ๋าขอบคุณมากนะคะก็ยังไงก็ เอ่อ อ่า อ่า อ่าก็ยังไงก็ให้อ่าให้กำลังใจคุณพาพันธ์ด้วยนะคะกาซ่าจ๋า จะให้กำลังใจคุณพาพันธ์ด้วยเนาะคือต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะเปลี่ยนโทรศัพท์นะคะขอบคุณคุณกาซ่าด้วยจ้าคุณพัชสวัสดีคุณไก่นะคะคุณพาพันธ์สวัสดีคุณแอลนะคะคุณพัชก็จอดปุ๊บมงหายเลยนะคะเอายังไงล่ะคะ เรามีเราโอ้โห แหม่มต้องเข้าบ้านแล้วทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะรอแป๊บนึง อย่างมานี่มาอย่างแรงเลย ลมค่ะนี่อุ้ย แหม่มต้องเข้าบ้านแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแหม่มต้องเก็บพัดลมก่อนนะลมมาอย่างแรงเลยอ่ะ เอาลงเม็ดด้วย รอแป๊บนึงนะทุกคน ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ลงเม็ดแล้วนะ ฝนไม่เท่าไหร่อะแม่กลัวลม เราคุยกันไปก่อนนะคะทุกคนนะคะ เก็บพัดลมก่อน ลงเม็ดปอแปะแล้วแต่จะตกหนักหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาไปเอาที่ลองน้ำตา ลงเม็ดแล้วมันต้อง ต้องย้ายที่แล้วค่ะทุกคน นะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนนะคะ ไปเข้าบ้านกันไป ฝนตกแล้วนะคะเข้าบ้านกันค่ะทุกคน นะคะ ลมแรงมาก มืดมามืดมืดตึ๊บมาเลยอ่ะ ลงเม็ดแล้วค่ะ ได้ยินเสียงไหมปอแปะแล้วอ่ะ นะคะ โอเคนะเข้าบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะคะ อ่าเรามาคุยกันต่อเนาะ ลงเม็ดแล้วค่ะเดี๋ยวอีกสักพักกันก็คงจะ ถ้ามืดแบบนี้ก็น่าจะตกแน่นอนนะคะทุกคนเนาะเนี่ยมืดหมดแล้ว นะคะ เนาะลมมาก่อนนะคะทุกทีเลยอ่ะลมมาก่อนแล้วก็ตกนะคะทุกคนเนาะ ตอนนี้มืดหมดแล้วนะคะ เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตกนะคะ พอลมนิ่งสักพักก็ลงเม็ดแหละนะคะทุกคน